คุยกันหลังเกมครับ manchester united 10 คนนำก่อน 2-0 แต่กลับมาแพ้โคเปนเฮเกน 3-4 นะครับ เกมสุดมันของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเราจะมาคุยกันหลังเกมในแมตช์นี้กันนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ รวมไปถึงฝากไว้กันด้วยกับบริษัท AI Striker นะครับ บริษัทนำเข้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบรนด์แรกที่เราเอาเข้ามานะครับ ชื่อว่าแบรนด์ Be Quiet นะครับ เป็นแบรนด์คุณภาพจากเยอรมนีเลยทีเดียวนะครับ ใครอยากจะได้ซิงค์น้ำซิงค์ลม พัดลม ระบายความร้อนคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงเคสหรือว่า power supply นะครับ ฝากไว้กับ Be Quiet ความเงียบที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพจาก AI Striker นะครับ มาคุยกันเลยนะครับ ปกติผมไม่ค่อยได้ทำคลิปของแมนยูเท่าไหร่ แต่ว่าความจริงก็อยากจะทำมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่าได้บรรยายแมนยูมา 2 เกมติดนะครับ วันนี้เอาจริงว่าก็นั่งบรรยายแมนยูก็เลยคิดว่าเอ๊ะไหนๆก็นั่งดูบรรยายแมนยูอยู่แล้วลองมาคุยเรื่องของแมนยูกันหน่อยนะครับเผื่อมีแฟนๆช่อง wowfootball จะได้เป็นกลุ่มของกองเชียร์แมนยูหรือว่าติดตามข่าวสารแมนยูเพิ่มมาอีกหนึ่งทีมนะครับ วันนี้การแพ้ต่อ FC โคเปนเฮเกนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสียหายไม่น้อย แต่ว่ารูปเกมอะไรยังไงก็จะมาเจาะรายละเอียดกันนะครับ ไปดู 11 คนแรกกันหน่อยนะครับ ถือว่าน่าสนใจตั้งแต่การจัด 11 คนแรกแล้วนะครับ เพราะว่า แมนยูเองเนี่ยก็ยึดผู้เล่นชุดหลักๆจากเกมในลีกที่ผ่านมานะครับ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าตำแหน่งคู่เซนเตอร์เนี่ยสุดท้ายก็เป็นจอห์นนี่อีแวนส์ที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับ เล่นร่วมกับราฟาเอลวารานนะครับในอาคาไวเล่นร่วมกับทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ราฟาเอลวารานเนี่ย มีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นเองนะครับ แม้ว่าวารานจะต้องลงสนามมาแทนจอห์นนี่อีแวนส์เพราะว่าเจ็บตั้งแต่นาทีที่ประมาณสัก 15 แต่ก็เรื่องนี้ก็หลายๆคนก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้ manchester united เองกับคนที่ จะเป็นเซนเตอร์ตัวหลักเนี่ยความจริงก็วารานน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกมองว่าน่าจะเป็นแนวรับที่แมนยูไว้ใจได้ แต่ทำไมตอนนี้วารานเองก็ดูจะได้รับโอกาสไม่ค่อยเยอะนะครับ ตรงนี้ก่อนเกมเอริกเทนฮากก็ให้สัมภาษณ์เขาเหมือนกับว่ายังเชื่อมั่นในชุดที่ทำกันได้ดีในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับ แล้วก็บอกถึงว่าอีแวนส์ ตอบโจทย์ในเรื่องของแท็กติกทั้งการ เล่นเกมรุกและการเล่นเกมรับก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้เอริกเทนฮากมั่นใจจอห์นนี่อีแวนส์นะครับซึ่งความจริงมันก็ต่อเนื่องกับข่าวที่มีออกมาว่า ราฟาเอลวารานเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในซาอุดิอาระเบียด้วยเหมือนกันซึ่งก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่มกราคมแมนยูเองอาจจะปล่อยวารานก็เป็นได้แต่ก็ต้องดูต่อไปเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าเนี่ยเกมนี้อีแวนเจ็บแต่ว่าอย่าลืมว่าลินเดเลฟกลับมาอีกถ้านัดหน้าพรีเมียร์ลีกแม็กควายลงแน่ๆเป็นตัวจริงนะครับวารานเล่นเกมนี้อาจจะถึงกับไม่ถึงกับฟอร์มดีสักเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าสุดสัปดาห์นี้เป็นลินเดเลฟมาก่อนมาเล่นคู่กับแม็กควายอีกโอ้โหผมว่าเรื่องของวารานนี้คงต้องคุยกันจริงๆจังๆแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วตำแหน่งอื่นๆของแมนยู อารอนวันบิซาก้าก็ลงตามคาดทางขวาทางซ้ายนี่แหละก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ก็ต้องใช้คำว่าผมว่าแฟนแมนยูเองหลายคนก็อาจจะตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะในเมื่อคุณมีแบ็กซ้ายอาชีพ อย่างเลกิลอนทำไมไม่เอาลงสนามก็ยังโยกเอาดาโลไปเล่นทางซ้ายนะครับแม้ว่าโอเคแหละเกมนัดล่าสุดดาโลอาจจะทำผลงานได้ดีแต่ว่าถ้าเป็นแบ็กซ้ายไม่ว่าเป็นการเติมเกมรุกรวมไปถึงความจริงวันนี้ดาโลก็มีส่วนผิดพลาดแม้ว่าโอเคในช่วงแรกกับประตู 1-0 ที่ได้มาก็ต้องชมตั้งแต่ดาโลในการขึ้นเกมแหละในการแก้เกม pressing ไปแหละแต่ว่าในจังหวะที่เสียประตูก็มีส่วนที่ดาโลต้องรับผิดชอบเหมือนกันดังนั้นพอมันมาเป็นหลังเกมแล้วดาโลมีส่วนผิดพลาดอย่างเงี้ยก็ถูกโยงตั้งเครื่องหมายคำถามไปหากุนซืออย่างเอริกเทนฮากแหละว่า ทำไมแบ็กซ้ายที่เล่นแบ็กซ้ายจริงๆอย่างเลกิลอนถึงถูกเป็นตัวเลือกทีหลังนะครับขยับขึ้นมาในแดนกลางโอ้โหนี่แค่ไล่เรียง11คนแรกมาเจาะประเด็นต่างๆก็ได้หลายเรื่องเลยทีเดียวนะขณะที่ตรงกลางครับตรงกลางก็เริ่มจากเอริกเซนกับสกอตแม็กโทมิเน่ก่อนก็ถือว่าเป็น กลางที่แม็กโทมิเน่ตอนนี้ ใช้คำว่าเบียดตัวจริงได้เลยแหละเพราะวิธีการเล่นของเขานะครับทีมได้ทั้งจังหวะบู๊ของแม็กโทมิเน่อาจจะไม่ต้องลงมาเชื่อมเกมเล่นแบบเป็นกลางรับเพราะว่าถ้าเล่นกับเอริกเซนหรือว่าเล่นกับคาเซมิโร่แม้กระทั่งเล่นกับอัมราบัตก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่มาเล่นเป็นตัวต่ำให้จุดเด่นของแม็กโทมิเน่กลายเป็นเรื่องของการพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ความเป็น box to box ของเขาไปซะแล้วนะครับแล้วก็ตัวรุกก็แน่นอนแหละบูโน่เฟอร์นันเดสตัวด้านข้างกานาโชเล่นต่อเนื่องนะครับอีกคนหนึ่งที่วันนี้ได้ลงสนามก็คือมาคัสแรดฟอร์ดนะครับได้เล่นทางขวากองหน้าก็ยังเป็นลาสมูสฮอยลุนทุกอย่างเกมของแมนยู ผมบรรยายผมบอกเลยว่า ในการเริ่มเกมมาวันนี้ดูการต่อบอลจากเท้าสู่เท้าของแมนยูทำได้ดีนะครับเห็นได้จากประตูแรกเนี่ยผมต้องใช้คำว่า เป็นฟุตบอลที่ความจริงโคเปนเฮเกนเนี่ยเป็นฟุตบอลที่เล่นได้ดีนะครับเกมแรกที่เจอที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเราเห็นเลยว่าบอลของโคเปนเฮเกนเป็นบอลสมัยใหม่เป็นบอลจากเท้าสู่เท้าและผู้เล่นก็ทักษะดีความสามารถเฉพาะตัวดี สร้างปัญหาให้กับแมนยูได้แต่เกมนี้พอแมนยูเริ่มต้นได้ดีกับการต่อบอลจากเท้าสู่เท้ารวมไปถึงได้ประตูขึ้นนำเร็วด้วยทุกอย่างมันดูเข้าทางแมนยูหมดครับโคเปนเฮเกนเองก็ต้องเร่งพยายามทำเกมรุกแล้วมาเสียบอลตรงกลางแมนยูก็มีโอกาสได้โต้ที่บอลวันนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสก็มีจังหวะจ่ายบอลดีๆหลายครั้งก็เลยทำให้แมนยูหนีเป็น 2-0 แบบทุกอย่างผมว่า 2-0 ตอนนั้นน่ะ กำลังใจของผู้เล่นโคเปนเฮเกนเองที่จะกลับมาก็มีไม่ง่ายเพราะ ถ้าคุณเล่นเกมรุกเร็วๆพยายามเร่งมาโดนแมนยูสวนกับความเร็วของ ลาสมุสฮอยลุนความเร็วของการนาโชความเร็วของแรดฟอร์ดมันก็ทำให้มีโอกาสโดนลูก3แน่ๆ แบบที่จังหวะที่แมนยูเกือบจะได้ลูก3จากจังหวะหลุดเดี่ยวของลาสมุสฮอยลุนก็มาจากการเล่นเกมสวนกลับของแมนยูที่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นในทีมชุดนี้อยู่แล้วแต่จุดเปลี่ยนสำคัญในเกมก็มาจากจังหวะนั่นแหละที่ฮอยลุนหลุดเดี่ยวไปยิงไม่เข้าแต่พอย้อนกลับมานะครับจังหวะของมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งก็ โอเคแหละถ้าคุณมองถึงเจตนา แรดฟอร์ดไม่ได้มีเจตนากับการทำร้ายคู่แข่งแน่ๆแต่ฟุตบอลการโดนไล่ออกมันไม่ได้หมายความถึงว่าคุณเจตนาหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณเล่นไม่ระวังแล้วมันไปทำอันตรายต่อคู่ต่อสู้ตรงนี้ก็เข้าข่ายการโดนไล่ออกได้เหมือนกันนะครับโอเคแหละแรดฟอร์ดอาจจะต้องการแค่ไปขวางไปบัง แล้วก็จะ เล่นบอลแต่เพียงแต่ว่าจังหวะที่เขาเอาขาเนี่ยเข้าไปจะบังมันดันไปเหยียบใส่ผู้เล่นของโคเปนเฮเกนพอดีซึ่งจุดที่โดนเนี่ยมันก็ มินเมแหละคือมันเลยข้อเท้าขึ้นมาหน่อยก็ถือว่าเป็นจุดที่อันตรายนะครับถ้าย่ำบริเวณหลังจากข้อเท้าลงมาเนี่ยตัดไปเลยเรื่องใบแดงแต่ถ้ามันก้ำกึ่งสูงกว่าข้อเท้าขึ้นไปอันนี้โอกาสเป็นใบแดงสูงซึ่งถามผมกับใบแดงของมาคัสแรดฟอร์ดผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคร้ายของมาคัสแรดฟอร์ดแต่มันอยู่ในกฎกติกาที่ผู้ตัดสินให้ได้อยู่แล้วก็ถือว่าไม่น่าติดอะไรสำหรับแฟนแมนยูกับประเด็นนี้โอเคแหละหลังจากนั้นโอ้โหพอมันเหลือ10คนด้วยแล้วโคเปนเฮเกนก็มีกำลังใจคึกคักขึ้นมายิงไปชนคานในจังหวะแรกที่แรดฟอร์ดโดนไล่ออกไปเลยแถมหลังจากนั้นครึ่งเวลาแรกทดเวลา ในครึ่งเวลาแรกนานอีกต่างหากแมนยูก็ดูเหมือนจะสับสนแหละครับโคเปนเฮเกนก็อาศัยจังหวะนั้นแหละค่อยๆนวดค่อยๆนวดแล้วได้2ประตูรวดเลยผมว่า คือเข้าใจแหละเกมนาทีนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ได้ทดเวลาครึ่งเวลาแรกนานแล้วแมนยูได้กลับมาเรียกว่ามาพักครึ่งเวลาตามหลังอยู่แค่อาจจะนำอยู่ 2-1 หรือแม้กระทั่ง 2-0 เอริกเทนฮากได้มาคุยกับลูกทีมในช่วงพักครึ่งปรับวิธีการอะไรกันใหม่ผมว่าอาจจะไม่โดนแบบเร็วขนาดนี้แต่พอมันไปโดนในช่วง 2-1 ท้ายครึ่งเวลาแรก 2-2 อีกโอ้โหทุกอย่างมันก็ดูสับสนไปหมดนะครับแมนยูในช่วงทดเวลาของครึ่งเวลาแรกครึ่งหลังการเปลี่ยนตัวก็น่าสนใจอีกผมว่า สิ่งที่เทนฮากต้องการกับการถอดเอาเอริกเซนแล้วก็มาเป็นอัมราบัตก็คงจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับที่เอริกเซนเองก็ร่างกายใช้เวลา 45 นาทีก็ต้องการความสดที่จะต้องมาช่วยในช่วงครึ่งเวลาหลังส่วนการออกบอลผมว่าเอริกเซนกับอัมราบัตเนี่ยก็คงจะไม่ต่างกันเท่าไหร่อัมราบัตอาจจะมีเกมรับที่ดีกว่าเอริกเซนหน่อยแต่ว่าความสดน่าเป็นประเด็นสำคัญแต่พูดถึงอัมราบัตที่ลงมาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่า คือแมนยูตอนนี้ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าผู้เล่นทั้งที่ดึงเข้ามาใหม่ทั้งผู้เล่นคนเดิมความสดมันไม่ดีอ่ะแล้วก็ฟอร์มไม่ดีนี่คือโดยรวมนะครับอย่างอัมราบัตที่ทุกคนก็รู้หรือว่ารู้อยู่แล้วว่าในวันที่คาเซมิโร่ไม่อยู่เนี่ยเขาน่าจะถูกเป็นตัวเลือกแรกที่แมนยูต้องใช้ แทนคาเซมิโร่แต่กลายเป็นว่าพอลงมาเล่นก็เล่นไม่ดีต้องเป็นสำรองพอเป็นตัวจริงก็โดนเปลี่ยนออกคือมันยังไม่สามารถมาช่วยทีมในช่วงเวลาที่คาดหวังว่าจะมาทดแทนคาเซมิโร่ได้อัมราบัตยังทำแบบนั้นไม่ได้เกมนี้ลงมาถามว่าโดดเด่นไหมผมต้องบอกว่า ก็เล่นธรรมดาไปอะครับก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรที่เราเคยเห็นกับจุดที่เราเคยเห็นอัมราบัตในฟุตบอลโลกผมว่ากับแมนยูเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นอะไรกับแบบนั้นกับอัมราบัตเลยโอเคแหละยิ่งมาในช่วงครึ่งเวลาหลังเกมเหลือ10คนด้วยนี่ขนาดว่าผมว่าโคเปนเฮเกนเองก็เล่นละเอียดนะครับแมนยูก็เล่นละเอียดคือรู้เลยว่าคืออย่างน้อย 2-2 อะผมว่ามันก็ ผมใช้คำว่าอะไรแมนยูก็ไม่ถึงกับเสียหายมากนักอะแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องเข้าใจกับสถานการณ์ว่าเหลือ10คนแต่พอเกมมันนะ พลิกไปพลิกมาในช่วงครึ่งเวลาหลังโคเปนเฮเกนเองพอได้ 2-2 ก็ดูไม่กล้าที่จะลุยหนักมากนักไม่เหมือนท้ายครึ่งเวลาแรกที่ ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นและโหมเข้าใส่แมนยูกลายเป็นว่าแมนยูมานำ 3-2 ก็ต้องชมนะครับกับจังหวะที่แมนยูก็พยายามผมว่าผู้เล่นก็พยายามเล่นตามแท็กติกเล่นด้วยความอดทนเก็บบอลเมื่อโคเปนเฮเกนไม่บี้มากนักไม่ pressing มากนักก็เล่นตามจังหวะของเกมไปแต่ไอประตู 3-2 เนี่ยผมว่ามันเหมือน คือถ้าเกิดมันฟุตบอลมันก็พูดไม่ได้นะคือถ้าไม่ยิง 3-2 ผมก็ไม่รู้ว่าโคเปนเฮเกนจะเร่งแล้วเรียกว่าใส่สุดได้ขนาดนี้หรือเปล่าแต่พอโดน 3-2 ก็เหมือนกับว่าโคเปนเฮเกนไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะพวกเขาก็ได้เล่นเกมรุกแบบเต็มที่ ไม่ยอมแล้วว่าจะโดนสวนก็ไม่เป็นไรว่าง่ายๆเพราะแพ้ก็แทบจะหมดโอกาสเหมือนกันอ่ะมันจะแตกต่างจากตอน 2-2 นั้นพอโคเปนเฮเกนลุย พอมาได้ลูก 3-3 มันก็คึกอะพอฟุตบอลมันคึกมันก็เดินหน้าเข้าใส่เดินหน้าเข้าใส่จนสุดท้ายแมนยูก็ยันไม่อยู่แต่ว่าไอ้ลูก 4-3 ความจริงมันก็มาจากความผิดพลาดด้วยนะผมว่าก็ถือว่าความจริง มันจุดเริ่มต้นมันเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอย่างลูก 3-3 ก็ดาโลเองมาเล่นทางซ้ายคือบางทีเหลี่ยมในการยืน คือฟุตบอลมันก็ความจริงมันก็ถูกสอนมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะฮะฟุตบอลคุณต้องมองทั้งบอลมองทั้งคนไม่ใช่มองบอลอย่างเดียวโดนเขาโยนข้าม ก็เสร็จถามว่าการยืนประกบเลยไหมมันก็คงไม่ต้องประกบซะทีเดียวเพราะว่ายังไงแบ็คมันก็ต้องหุบเข้ามาทำให้ตรงกลางมัน compact อยู่แล้วถูกไหมแต่คุณก็ต้องมองเห็นด้วยแหละว่าไอ้ตัวหลังมันมีไม่ใช่ว่าแบบเหม่อมองแต่บอลในลูกอย่างเงี้ยอย่างไอ้ลูก 3-3 รวมถึงลูก 4-3 เองก็ตามก็มันมาจากจุดเริ่มต้นที่ คู่เซนเตอร์วารานกับแม็กควายไปเล่นกันพลาดเองเงี้ยแล้วก็ ตรงนั้นก็ทำให้โคเปนเฮเกนได้เปิดฉากเล่นเกมรุกเข้ามามันก็กลายเป็นความคึกของโคเปนเฮเกนที่ ทำได้ดีขึ้นและกดดันแมนยูได้หนักขึ้นก็ถือว่าพอเราเห็นเกมแบบนี้แล้วมันก็ดูถึงภาพรวมของแมนยูนะครับแน่นอนแหละตอนนี้กระแสความกดดันทุกอย่างก็ต้องไปอยู่ที่เอริกเทนฮากเพราะว่าการจัดตัวของเขาการ เลือกผู้เล่นที่พอบอลมันไม่ชนะขึ้นมาบอลมันแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ถูกจี้เป็นรายจุดว่าทำไมวารานต้องลงทีหลังทำไมแบ็กซ้ายจริงๆไม่ใช้ทำไมผู้เล่นอย่างอัมราบัตเองที่เขาก็เป็นคนคือผู้เล่นส่วนใหญ่ชุดหลังๆที่เลือกมาเนี่ยเขารู้จักหมดอัมราบัตก็เคยร่วมงานกันมาก่อนก็รู้แต่ทำไมก็ไม่สามารถรีดฟอร์มของอัมราบัตออกมาได้รวมไปถึงแม้กระทั่งการเปลี่ยนลาสมุสฮอยลุนออกในช่วงท้ายเกมไม่เหลือกองหน้าเลยเอาเมสันเมาส์ลงมาก็เข้าใจแหละคือถ้าฟุตบอลไม่โดน ตีเสมอไม่โดนแซงกลับมาเนี่ยถ้าเมสันเมาส์วิ่งไล่ช่วยขยันมันก็จะสามารถ เป็นการเปลี่ยนที่ต้องการความสดนะต้องเอาตัวมาไล่นะฮอยลุนเองอาจจะเริ่มล้าลงไปแต่กลายเป็นว่าพอบอลมันแพ้มันก็ โยนกลับมาว่าอ้าว ถ้าคุณมีกองหน้าอย่างฮอยลุนในสนามอย่างน้อยก็จะได้วิ่งไล่ข้างบนบ้างอย่างงู้นอย่างนี้ผมว่าทุกอย่างมันก็จะท้อนกลับมากับผลการแข่งขันแล้วครับพอผลการแข่งขันมันไม่ได้อะไรมัน ก็จะถูกตีขึ้นมาหมดพูดถึงภาพรวมของแมนยูแล้วเนี่ยก็ คือผมว่าหลายๆคนก็มองถึงว่าเอ๊ะอนาคตของเอริกเทนฮากเป็นยังไงเพราะตอนนี้เขากลายเป็นคนที่เป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับหลังจากที่แพ้โคเปนเฮเกนเนี่ยกับการโดนไล่ออกนะครับซึ่งผมว่าถ้าไปไล่เรียงดูกับโปรแกรมนัดต่อๆไปของแมนยูเนี่ย เกมยากมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ คือเกมเจอลูตันเนี่ยถ้าไม่ชนะ ผมว่าโอ้โห โอกาสไปอ่ะเป็นไปได้เลยแต่ว่าการเจอลูตันในบ้านใครจะคิดว่าแมนยูจะไม่ชนะถูกไหมแม้ว่าลูตันเองก็ ดูดีขึ้นนะฮะลูตันเองดูเหมือนว่าเป็นทีมที่ผมใช้คำว่าโอเคละอาจจะผลงานโดยรวมดูแย่แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นลูกหนักลูกสู้ของเขาเนี่ยมันเริ่มมีเกมที่ดีมากขึ้นอ่ะถูกไหมแพ้ก็แพ้บุดหวิดนะล่าสุดเสมอลิเวอร์พูลต่างหากอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนกับว่า เอ๊ะจะคิดอย่างนั้นถ้าทีเดียวมันก็คงบอกว่าแมนยูสบายก็คงไม่ได้นะแต่ความจริงมันควรจะผ่านถูกไหม แต่ที่ผมมองนะที่เขามองว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนปลดจาก เก้าอี้ตอนนี้นะครับเพราะว่าหลังจากที่เจอลูตันเนี่ย แมนยูไปเยือน3นัดติด ไปเยือนเอเวอร์ตันโอ้ก็ไม่ง่ายถูกไหม ไปเยือนกาลาตาซารายโอ้ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้แมนยู ถ้าเกิดมองในมุมแย่นะถ้าแพ้กาลาตาซารายโอกาสที่จะ ไปต่อในรายการนี้เนี่ยก็ต้องใช้คำว่ามันก็แทบจะเหลือน้อยแล้วเนาะเพราะถ้าแพ้กาลาตาซารายในเกมนัดหน้ากาลาตาซารายก็จะมีเป็น7แมนยูก็จะเหลือแค่3แมนยูก็จะตกรอบทันทีถ้าแพ้กาลาตาซารายในเกมนัดหน้าหมายถึงไม่ได้ไปต่อในแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าคุณจะได้ลุ้นต่อในยูโรป้าหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งดังนั้นผมว่าเอเวอร์ตันเสร็จไปเยือนกาลายังไม่พอนะฮะ ไปเยือนนิวคาสเซิลอีกคือโอ้โห นี่เอาเป็นว่าเบาๆแค่นี้นะความจริงถ้าลากต่อหลังจากเยือนนิวคาสเซิล เจอเชลซีอีกนะโอ้โห คือพูดตามตรงว่าไม่แปลกเลยทำไมเอริกเทนฮากถูกวางว่าจะเป็นกุนซือที่เป็นเต็งหนึ่งในการโดนปลดเพราะเขาอ่านแล้วไงว่า ยิ่งถ้าลูตันคุณไม่ชนะเนี่ยคุณอาจจะไปเลยก็ได้เพราะว่าเป็นฟีฟ่าเดย์ แล้วต่อให้ชนะลูตันกลับมา3เกมเนี่ยคุณแพ้เอฟแพ้กาลา เจอนิวคาสเซิลอีกเนี่ยโอกาสรอดมันยากอยู่แล้วอ่ะดังนั้นถ้า ซีรีส์นั้นชนะลูตันได้ไปแพ้3เกมติดอีก มันจะอยู่ยังไงล่ะถูกไหมสำหรับเอริกเทนฮากก็ถือว่าไม่รู้สิผมก็ยังอยู่ในข่ายที่ มองคือฟุตบอลมันแพ้ครับมันหาข้ออ้างอะไรลำบากจะบอกว่าตัวเจ็บเยอะ ผมว่าแมนยูก็ยังมีตัวสำรองที่มันก็ไม่แย่อะถูกไหมคุณมีวารานนะคุณมีแม็กควายก็ระดับ ทีมชาติอังกฤษอะแล้วเล่นดีด้วยนะครับตอนนั้นผมว่าตอนนี้หลายๆเรื่องมันถาโถมเข้ามามันถาโถมเข้ามากับแฟน manchester united เลยก็ต้องรอดูแหละครับว่าจะผ่านวิกฤตตรงนี้ได้หรือเปล่าผมก็ยังมองว่า ถ้าถามผมนะโอเคแหละไอ้เต็งหนึ่งโดนปลดเนี่ยแล้วมันจะโดนเป็นคนแรกไหมผมไม่รู้แต่ผมไม่เชื่อนะครับผมจริงผมก็ไม่เชื่ออยู่แล้วว่า เอริกเทนฮากจะได้คุมยาวอ่ะ แล้วยิ่งดูโปรแกรมแบบนี้ชนะลูตันผมว่าชนะได้แต่ไอ้3เกมที่เยือนเนี่ยผมไม่เชื่อว่าพวกเขาจะ เอริกเทนฮากจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ในการเล่น3เกมเยือนตรงนั้นไปได้ซึ่งถ้าไม่มีแต้มเลยหรือถ้ามีแต้มกับการาหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ผมว่าก็สุ่มเสี่ยงอ่ะก็สุ่มเสี่ยงดังนั้น ตอนนี้เก้าอี้แบบร้อน ร้อนจ๋าเลยผมใช้คำนี้แล้วก็ต้องดูว่าจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ตรงนี้ไปได้หรือเปล่าแล้วก็ไหนจะเป็นเรื่องของในทีมอีกนะฮะ ทั้งการจัดตัวในนัดหน้าถ้า ไม่รู้สึกแบบผมเห็นในช่วงท้ายวันนี้วันบิซาก้าก็เริ่มจะไม่ไหวละนัดหน้าอาจจะเป็นเลกิลอนแล้วก็ให้ดาโลเล่นทางขวาก็เป็นได้แล้วถ้าวารานยังนั่งสำรองอีกกับลินเดเลิฟที่มาลงตัวจริงแทนแม็กควายไม่รู้ว่า ในห้องแต่งตัวมันจะไปไกลขนาดไหนตรงกลางอัมราบัตถ้านัดหน้ายังเป็นสำรองอีก ไม่รู้อีกมันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหมดังนั้น ผลการแข่งขันไม่ดี เรื่องนอกสนามมันก็จะถูกขุดขึ้นมามากขึ้นเท่านั้นเองนะฮะก็ต้องรอดูครับว่า เอริกเทนฮากกับแมนยูจะไปต่อกันได้มากน้อยแค่ไหนครับวันนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้ครับ